โอ้ ว่าไงเพื่อนรักเสี่ยยะจัดให้อีกแล้ว 1.9 สี่ประตูแต่งซิ่ง แปลงหน้าสเตลแต่ว่าเครื่องเดิม ฟรีดาวน์งวดผ่อน 6,000 จังเป็นจังครับหัวหน้าโอ้เห็นแรงขนาดนี้เจ้าว่าเครื่องซิ่งบ่
ซิ่งแน่นอน
ซิ่งแท้แน่นอน ซิ่งเสดอเสดว
เสดิร์ดดากแน่นอน
เสดอดากโอ้บางกี่นึกว่าเครื่องสิพังเด้อพี่น้องเบิ่งเครื่องเบิ่งเครื่องเจ้าสิตกใจ ว่าแกะเอ้ยบ่มีหยังเลยเป็นตานายโอ้เดี๋ยวเป็นตานาย
ต้มกันอีกแล้ว
ฝาคาร์บอนหน้าสเตล ตอนนี้ว่าจะใส่โปรเจคเตอร์
อ่า
งบหมดงบหมด ล้อเวลล้อล้นล้นขวัญใจด่านตรวจนะครับผม
โอ้แปลงเป็นหางหูพร้อม
หาหู้พร้อมล้อเวลด้วยล้อเวลด้วย แล้วก็พวงมาลัยนาดี้ข้อหักแรงๆพูดถึงเจ้าของเดิม
ยังไง
ไปเรียบร้อยแล้ว
เป็นสังแล้วป่ะ
เป็นสังเรียบร้อยแล้วครับไปก็หักไปครับพี่น้อง
รถเป็นตาขายได้ที่รถเจ้านี่
ไม่90,000โลหัวเกียร์ซิ่งบอดบูทหนึ่งโตโอ้ยจังเป็นจังครับหัวหน้าโชว์อีกรอบบ่
สักหน่อยดิ
อีกนิดนึงนะอีกนิดนึง
ว่าจะเปิดกระปุกอย่างไรรอบเนี้ย
ลืมโต เอาแบบสกิดสกิดจัดโปรฟรีดาวน์งวดผ่อนเริ่มต้น 6,000 บาท ออกรถ0 บาท บัตรใบเดียว ด้านหลังมีค้ำสายฟ้ากรอบป้ายไทเทเนียม แต่งได้หล่อจริงๆครับผม มือใหม่หัดขับนะ ถ้าไม่ใช่มือใหม่ ซื้อไม่ได้
ทำไม
มือใหม่หัดขับขับได้นะโอ้เจ้ากับใคร
แต่ถ้ามือที่สามเลยก็ชินแต่มือที่สาม
โอ้ชอบเลย มือที่สามนี่ชอบมากเลย ทุกวันนี้ก็เป็นแต่มือที่สามคนอื่นนะครับ มือแรกไม่เคยเป็นเลย เรื่องเมียน้อยผัวน้อยนี่ชอบจริง
เออ
ๆ เลย เอ้า ออกรถ0 บาท บัตรใบเดียวซื้อง่ายขายคล่องซื้อคล่องขายง่าย งวดผ่อนเริ่มต้น 6,000 บาท ปีแรกนะครับ หลังจากนั้นงวดผ่อน 9,000 กว่าบาทนะครับ ออกรถ0 บาท บัตรใบเดียวส่งฟรีทั่วไทยพิมพ์คำว่า
สุดครับเสี่ยยะ
พิมพ์อีกทีว่า
จวดครับเสี่ยยะ
ขอให้พี่น้องร่ำๆรวยๆให้พี่น้องถูกหวยเงินล้าน แชร์ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวเสี่ยจัดให้แจ๋ว